ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็จะมาแชร์วิธีการทำความสะอาดเครื่องบดกาแฟนะคะ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็จะมาแชร์วิธีการทำความสะอาดเครื่องบดกาแฟนะคะเครื่องบดกาแฟทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะเวลาที่เราใช้งานแล้วอะค่ะต้องทำความสะอาดด้วยนะคะเพราะว่าอะไรก็เพราะว่าเวลาที่เราบดเมล็ดกาแฟผ่านเฟืองบดไปแล้วเนี่ยค่ะไอ้เจ้าตัวเมล็ดกาแฟเขาจะมีน้ำมันที่อยู่ในเมล็ดนะคะมันก็จะไปเกาะติดพวกเฟืองอะค่ะเหมือนกับเราใช้มีดหั่นหมูอะค่ะหั่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆน้ำมันเกาะติดมีดไปเรื่อยๆอะค่ะนอกจากว่าไอ้ตัวมันที่มันเกาะติดมีดเนี่ยมันทำให้มีดเราอะทื่อแล้วเนี่ยมันยังสะสมกลิ่นเอาไว้ด้วยนะคะก็เหมือนกันค่ะพอเรามาบดกาแฟค่ะเจ้าเฟืองบดเนี่ยก็จะสะสมพวกคราบน้ำมันกาแฟนะคะแล้วก็ผงกาแฟต่างๆค่ะเกาะติดไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็กลายเป็นกาแฟเก่าใช่ไหมคะทีนี้พอกาแฟเก่าอะค่ะเวลาที่เราบดกาแฟใหม่อะค่ะผ่านเจ้าตัวผงกาแฟเก่าลงมาเนี่ยแน่นอนเขาจะต้องดึงรสชาติของกาแฟเก่าออกมาให้เราด้วยใช่ไหมคะแล้วความคมของเฟืองมันก็ค่อยๆน้อยลงด้วยอะค่ะเพราะฉะนั้นการทำความสะอาดเฟืองบดสำคัญมากๆเลยค่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาแชร์ให้นะคะว่าเรามีวิธีการทำความสะอาดยังไงบ้างค่ะหลายๆท่านค่ะมีเม็ดทำความสะอาดเฟืองบดแต่ว่ายังไม่ทราบว่าจะใช้ยังไงนะคะก็ถามกันเข้ามาเยอะเลยค่ะเน่เลยมาแชร์ให้นะคะวันนี้เม็ดทำความสะอาดเฟืองบดที่เน่ใช้อะค่ะเป็นของคาเฟโต้นะคะซึ่งคาเฟโต้ตัวนี้ค่ะแบรนด์นี้เขาเป็นของเนเธอร์แลนด์นะคะเราสามารถที่จะใช้เม็ดตัวนี้ไปทำความสะอาดเฟืองบดได้เลยค่ะเดี๋ยวเน่จะมาแชร์วิธีการใช้งานให้ค่ะทีนี้เวลาก่อนที่เราจะทำความสะอาดเฟืองบดนะคะวันนี้เน่ก็คือจะแชร์ด้วยเครื่องบดกาแฟตัวนี้นะคะก็คือเป็น Nuova MDXS OD ค่ะสำหรับ Nuova MDXS OD ตัวนี้เนี่ยปกติแล้วเน่ก็คือใช้แค่เวลาที่เรามีสอนในคลาสเท่านั้นเองนะคะแต่เดี๋ยวจะให้ดูค่ะว่ามีความที่คราบน้ำมันกาแฟค่ะที่มันเกาะติดขนาดไหนนะคะแล้วพอเราใช้ไอตัวเม็ดทำความสะอาดนี้ไปแล้วเนี่ยคราบน้ำมันกาแฟยังอยู่หรือหายไปยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาทดลองทำกันให้ดูเลยนะคะค่ะเริ่มต้นนะคะเดี๋ยวนี้จะโชว์เฟืองให้ดูก่อนค่ะว่าณตอนนี้เฟืองบดของเราอ่ะมีความสะอาดมากน้อยแค่ไหนหรือพูดผิดมีความสกปรกมากน้อยแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวนี้ถอดก่อนนะคะอ่ะถอดหัวเขาออกมาก่อน แล้วก็วิธีการนะคะสำหรับท่านที่ใช้ตัวเครื่องบด MDXS OD เนี่ยสามารถที่จะแบบว่าแกะออกมาแบบนี้ได้เลยนะคะถือว่าสามารถที่จะแบบว่า follow วิธีแบบนี้ได้เลยค่ะสมมุติว่าเราอยากจะลองแกะเฟืองออกมานะคะเขาก็จะมีตัวน็อตตัวนี้ใช่ไหมคะสองปุ่มเนี่ยค่ะเราก็ไขนะคะเป็นสี่แฉกค่ะ แล้วก็ไขเขาออกมาไขออกมาแล้วอย่าให้น็อตหายนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ค่อยๆดึงตัวฝาครอบตรงนี้ออกมาได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ขยับออกมาได้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็ขยับออกมาแล้วค่ะ ทีนี้มาดูเป็นไงบ้างคะ โอ้โห อันนี้เนี่ยเป็นเรียกว่าสดๆเลยนะคะ เน่มาแชร์ให้ดูค่ะว่าสภาพจริงเนี่ยเฟืองบดของเราเนี่ยค่ะ ในแต่ละวันเนี่ยมันก็จะมีพวกคราบพวกผงกาแฟค่ะ ที่มันเกาะค้างอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือว่าเออพวกผงพวกนี้บางทีเผื่อบางทีเราเจอปัญหาค่ะว่าเอ้ยมันมีเป็นเม็ดหินมีเป็นอะไรพวกนี้ บางทีมันทำให้เฟืองเราเสียหาย เราก็คือใช้วิธีเปิดแบบนี้ได้เลยนะคะอ่ะทีนี้พอเราเริ่มต้นอย่างนี้ค่ะ เราก็ไม่เห็นเฟืองเนอะเดี๋ยวนี้ดูดก่อนนะคะ ใช้เป็นเครื่องดูดฝุ่นนะคะ แต่ว่าขอแนะนำว่า ให้เราแยกนะคะ เครื่องดูดฝุ่นดูดดูดพื้นกับดูดกาแฟนะคะ ใช้คนละเครื่องกันนะคะอ่ะอันนี้เน่ดูดประมาณนี้ก่อน เพื่อที่ว่าอะไรคะ จะให้ดูค่ะว่า เห็นไหมคะ มันจะมีคราบของกาแฟค่ะ ที่เกาะติดเนี่ย อันนี้เป็นคราบกาแฟทั้งนั้นเลยนะคะ พอเราใช้ไปนานๆนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เขาเกาะติดแน่นเลยเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ก็คือเราต้องเปิดมาดูดบ้างนะคะ หรือถ้าเราไม่ได้เปิดมาดูดนะคะ เดี๋ยวเราใช้เม็ดทำความสะอาดค่ะ แต่ว่านี้เนี่ยก็คือเดี๋ยวลองเคลียร์ก่อนนะคะ เราจะได้เห็นเฟืองข้างในค่ะ อ่ะ ดูดกันนะ ทีนี้เราก็จะเห็นแล้วใช่ไหมคะ ก็อันนี้เนี่ยก็ทำความสะอาดประมาณนึงนะคะ คือแค่อยากจะเห็นเฟืองข้างในเท่านั้นเองค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาแกะตัวน็อตนี้ออกนะคะ ก็คือเป็นเฟืองนี่เองนะคะ ก็เอาตัวไขควงนะคะสี่แฉกค่ะ มาใส่เลยค่ะ แล้วก็หมุนเลยค่ะ เขาจะค่อนข้างหมุนยากหน่อยนะคะ อ่ะ ยกขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าจะเจออะไรบ้าง ปึ้ง เห็นไหมคะ เขาก็จะมีความมีคราบของพวกกาแฟนะคะ เศษผงกาแฟพวกนี้อยู่ค่ะ แล้วก็เราจะเห็นนะคะที่เฟืองข้างล่างนี้ก็จะมีพวกคราบกาแฟที่เกาะติดเฟืองอยู่เห็นไหมคะ เดี๋ยวนี้จะยังไม่ทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวจะใส่กลับเข้าไปก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปใช้เม็ดทำความสะอาดนะคะ เข้าไปทำความสะอาดกันค่ะ แล้วเรามาดูค่ะว่าหลังจากที่เราใช้เม็ดทำความสะอาดแล้วเนี่ยเขาเนี่ยเข้าไปทำความสะอาดได้ดีแค่ไหนนะคะ โอเค งั้นเน่ใส่กลับคืนไปนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าการทำความสะอาดด้วยเม็ดทำความสะอาดเนี่ยค่ะ เราต้องทำยังไงบ้าง พอเราจะทำความสะอาดด้วยเม็ดทำความสะอาดนะคะ เสียบปลั๊กเครื่องบดก่อนนะคะ เปิดเครื่องบดค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวเม็ดยาทำความสะอาดนะคะ ใส่มาแค่ประมาณครึ่งฝาค่ะ ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าของใครที่แบบเฟืองเล็กนะคะ เป็นรุ่นเฟืองเล็กอาจจะใส่น้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครเป็นเครื่องบดที่แบบเอ่อใช้งานมากๆนะคะ ใส่เยอะๆไปก็ได้ค่ะ อ่ะนี่ก็เทใส่ลงไปเลยนะคะ ทีนี้พอเราใส่ไปแล้วเราก็กดบดเลยค่ะ อ่ะนี่ก็มีที่รองมาลองนะคะ กดบดเลยนะคะ เราก็กดปุ่มค่ะ ปึ้ง ให้เขาบดออกมาค่ะ อืมเห็นไหมคะเขาก็จะบดเม็ดยาไล่ลงมาเห็นไหมคะเนี่ยค่ะก็จะบดลงมานะคะอ่ะบดอีกทีนึง ให้ไล่ลงมาให้หมดนะคะเราก็จะเห็นว่าเม็ดยาเขาก็จะมีความที่แบบว่าพอบดออกมาจะก็จะมีพวกผงกาแฟนะคะติดออกมาด้วยเห็นไหมคะทีนี้ค่ะพอหลังจากเราใช้เม็ดยาเสร็จแล้วนะคะโดยปกติเนี่ยเราก็จะเอาเม็ดกาแฟค่ะใส่กลับเข้าไปเลยค่ะแล้วก็ไปบดไล่ผงยาออกมานะคะนี่ก็เทเม็ดกาแฟลงไปนะคะ แล้วเราก็กดไล่ลงมาค่ะ เห็นไหมคะกาแฟก็จะไปไล่ผงยาลงมาก็คือเราสามารถที่จะเอากาแฟค่ะบดไล่ตามลงมาเรื่อยๆจนเหลือผงสีเหลืองๆเนี่ยให้น้อยที่สุดนะคะเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าถ้าเขายังมีเหลืออยู่บ้างไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเขาเป็นฟู้ดเกรดค่ะแต่ว่าอย่าให้เหลือเยอะถึงขั้นว่ามาเป็นส่วนหนึ่งของกาแฟนะคะก็โอเคเดี๋ยวเรามาลองแกะเฟืองกันดูดีกว่าค่ะว่าจากการที่เราใช้ตัวเม็ดทำความสะอาดเนี่ยค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นกับเฟืองเราเป็นยังไงบ้างเอามาดูกัน เป็นไงบ้างคะ เรียกว่าออกไปเกือบจะเกลี้ยงเลยนะคะเนี่ยอันนี้ก็คือเหลือเป็นแบบผงยาที่ที่ว่าเดี๋ยวเราใช้เม็ดกาแฟค่ะก็คือไล่ๆไปได้ต่อนะคะแต่ว่าอันเนี้ยที่เน่จะให้ดูก็คือเห็นไหมคะว่า ตัว เฟืองบดของเราอะค่ะตัวผงกาแฟค่ะมันหลุดออกไปค่อนข้างเยอะเลยนะคะเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยอย่างน้อยอะค่ะตัวเม็ดยาทำความสะอาดเนี่ยเขาก็เข้ามาช่วยเราได้ระดับหนึ่งนะคะสำหรับท่านที่แบบว่าไม่ได้ชำนาญว่าอยากที่จะแบบแกะเฟืองออกมาแบบนี้นะคะก็คือใช้เม็ดยาค่ะช่วยได้นะคะเพราะว่าอย่างน้อยก็ยังช่วยไล่พวกผงกาแฟข้ามน้ำมันกาแฟออกไปได้พอประมาณเลยนะคะเรียกว่าออกไปประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเนี่ยก็ถ้าเราทำความสะอาดบ่อยๆอะค่ะเขาก็น่าจะออกได้เรื่อยๆนะคะแต่ว่าสำหรับท่านที่ไม่ได้ใช้ตัวเม็ดทำความสะอาดอะค่ะเราก็สามารถถอดเฟืองอย่างนี้ออกมาได้เลยนะคะแล้วเราก็มาทำความสะอาดเองได้เลยนะคะก็เอาแป้งนะคะมาทำความสะอาดค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราก็เครื่องดูดฝุ่นนะคะมาดูด เรียบร้อยแล้วค่ะเห็นไหมคะว่าแค่นี้เองค่ะเราก็ได้เฟืองสะอาดสะอาดกลับมาแล้วนะคะอ่าเอาแปรงปัดผงปัดพวกเศษที่มันเกาะติดอยู่นะคะออกให้หมดก่อนที่เราจะใส่กลับคืนไปค่ะ ก็ง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะอ่าหรือบางคนจะใช้ผ้ามาเช็ดก็ได้นะคะแต่ว่าต้องระวังนะคะผ้าคือห้ามใช้ผ้าเปียกนะคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเฟืองพวกนี้เนี่ย ถ้าหากว่าผ้าเขาเปียกอะค่ะเดี๋ยวเขาจะขึ้นสนิมได้นะคะแค่นี้ค่ะเราก็ใส่กลับคืนไปได้ค่ะแค่นี้เราก็ได้เฟืองสะอาดสะอาดกลับมาบดกาแฟดีๆอร่อยๆให้เราแล้วนะคะแล้วเราก็ประกอบกลับคืนเหมือนเดิมเลยค่ะเหมือนที่เราใส่เข้ามาเลยค่ะ สำหรับตัวโถนะคะ เราก็เอาผ้าแห้งหรือเอาทิชชู่นะคะ มาเช็ดได้เลยค่ะอ่าก็ทำความสะอาดได้เลยนะคะ แค่นี้เองค่ะ เราก็จะได้เฟืองบดเมล็ดกาแฟที่สะอาดนะคะ พร้อมที่จะทำงานให้เราต่อได้แล้วค่ะเน่ก็มาแชร์ให้เรานะคะสำหรับการทำความสะอาดเฟืองบดกาแฟนะคะสำหรับเครื่องบดกาแฟทุกรุ่นเลยนะคะ ถ้ายังไงดูแล้วชอบหรือไม่ชอบมาคอมเมนต์กันได้ค่ะ หรือว่าอยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไร หรืออยากจะมีคำแนะนำติชมอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆมาแชร์ให้ค่ะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกันด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆ มีความรู้ดีๆมาให้อีกนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ การทำความสะอาดเฟืองบดกาแฟ อย่าคิดว่าไม่สำคัญนะคะสำคัญมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ